ไม่ช้านักข่าวที่กำนันเอิบไอ้อ่วมไอ้เข็มไอ้พุ่มตายก็ดังสนั่น ผู้คนชาวบ้านแถวนั้นที่เคยถูกไอ้ห้าร้อยละลายเหล่านี้ข่มเหงก็พากันยกมือท่วมหัว คนแก่คนหนึ่งพูดว่า กูว่าแล้วพระไม่เข้าข้างคนผิดหรอก กฎหมายเอาผิดมันไม่ได้แต่มันรอดจากเวรจากกรรมไม่ได้หรอกเห็นไหมล่ะก็ไม่มีใครฆ่ามันมันก็ตายเอง อีกคนหนึ่งก็สนับสนุนว่า ใช่แล้วล่ะต่อไปนี่แผ่นดินบ้านเมืองจะสูงขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจมาพลิกศพแล้วก็มอบให้ญาติไปจัดการเผาหรือฝังซะตามประเพณี เมื่อวันเผาไม่มีใครไปเผามีแต่พวกญาติไม่กี่คนซึ่งก็ผิดวิสัย ถ้ากำนันและพวกเป็นคนดีมีธรรมผู้คนก็จะอาลัยอาวรณ์จะไปจะมาแสดงการคารวะกันอย่างคับคั่งนี่แม้กระทั่งหมามันยังไม่อยากเข้าใกล้ก็สมน้ำหน้ามันแล้ว ดีที่ไม่มีคนไปถ่มน้ำลายรถ ข่าวลือกระพัดไปจนถึงตาโพลงพอแกรู้แกก็เต้นเหยงเหยง เอ้ยมึงเห็นไหมล่ะว่าไอ้เอิบกำนันกับไอ้อ่วมไอ้เข็มไอ้พุ่มเนี่ยผีอ่ะหักคอมันตายหาแล้ว อ้าว ก็ไหนลุงว่าผีไม่มียังไงล่ะ ไอ้น่วมนักขัดคอก็อดไม่ได้กูก็ว่าไม่มีละ แต่ไงมันตายโดยไม่มีบาดแผลเรา ตาโพลงแกก็อ้อมแอม ก็หมายความว่าลุงไม่เชื่อว่ามีผีนะสิเออสิวะ ระวังให้ดีเถอะ หนูกระดังงามันตายที่ต้นไทรแล้วเวลาลุงไปล่อไอช่อนระวังมันจะร้องเรียกลุงจ๋าขอปลาช่อนให้หนูตัวแล้วลุงจะว่ายังไงเล่า เฮ้อมึงก็พูดส่งเดชกูเดินจนตีนไม่มีขนไม่เห็นจะพบเลย กูว่าไอ้พวกนี่มันตาฝาดมันทำความชั่วเอาไว้ความชั่วมันก็เข้าสิงแล้วก็ให้เกิดความรู้สึกผิดชอบชั่วดี แต่โพลงแกก็พูดเป็นนักปรัชญา แล้วก็มองเห็นตัวความชั่วเป็นผีเป็นสางไป เอาเถอะนะสักวันหนึ่งลุงจะต้องเจอเข้าจนได้แล้วนะ โดยเฉพาะแม่กระดังงานี่ร้ายกาจมาก ข้าละเสียวสันหลังเห็นจะไม่ยอมไปไหนตอนกลางคืนคนเดียวแล้วล่ะหมูเนี่ย ยังไงก็ขอให้เรื่องมันเงียบๆซะก่อนกันแล้วกัน ตามใจมึงกูไม่กลัวผีกลัวสางถึงหากจะมีจริงกูจะคอยดู ตั้งแต่ผีแม่หนูกระดังงาหักคอไอ้พวกห้าร้อยละลายตายหมดแล้วศาลานั้นก็ไม่มีคนกล้าผ่านถ้าจะผ่านก็ต้องมากันเป็นกลุ่มใหญ่แต่กระนั้นพวกชาวบ้านหาบของไปขายแต่เช้ามืดตีสามตีสี่ก็ยืนยันว่าบางวันก็มีเงาดำมืดยืนอยู่นั่งอยู่บนศาลา บางวันก็โยนชิงช้าเสียงเอียดอาร์ต บางวันมันก็นั่งร้องห่มร้องไห้แต่โพลงแกสั่นหัวท่าเดียว อีพวกตาฝาดอีพวกอุปทานอุปโลกเอะอะก็ผีเอะอะก็สางกูละมันอยากจะเจอสักทีหนึ่งเว้ยจะได้รู้ว่ามันมีแน่เอออีหนูกระดังงาเอ้ย ถ้าเอ็งเป็นผีจริงล่ะก็ลองปรากฏตัวให้ลุงดูหน่อยเถอะ นี่แกมันจะบ้าเหรอน้อยแน่อยู่ดีไม่ชอบให้ผีมาหลอกแกจวนจะตายอยู่แล้วยังไม่วายทะลึ่ง เยเพิงตวาดลั่นตาโพลงก็หัวเราะ ก็แกไม่อยากดูก็อย่าดูสิว่า ก็เผื่อมันมาที่บ้านแล้วเว้ยไอ้โพลง เยเพิงร้องลั่นมึงไม่กลัวแต่กูกลัวนะมึงรู้ไหมไอ้เฒ่า ตาโพลงหลับตาปีเมื่อโดนเมียคู่ทุกข์คู่ยากปากตะไกรซัดไม่ไว้หน้าแต่ก็อดยั่วให้โดนด่าไม่ได้เพราะของมันเคยๆไม่โดนซะบ้างนอนไม่หลับ ถ้ามันมาแกก็หลับตาซะสิวะ หยุดนะไอ้โพงถ้าขืนมึงพูดอีกเจอสากกระเบือเพ่นกระบาลให้ พูดไม่พูดเปล่าเยเพิงเอาจริงคว้าสากทองเหลืองตำหมากมากำเอาไว้เข็นเคี้ยวเคี้ยวฟัน เอาสิวะพูดอีกที่สิวะไม่โดนจริงมึงก็อย่านับกูว่าเป็นเมียละกัน ตาโพลงเห็นว่าเมียแกเป็นคนพูดจริงทำจริงอีกทั้งตัวแกก็เคยโดนตะบันมาหลายครั้งแล้วเลยยกธงขาวเอาดื้อๆ แม่พูดล้อเล่นเป็นจริงเป็นจังอีโธ เยเพิงค้อนสามกลับแปดกลับ หาเรื่องให้กูโมโหดีนัก พวกหนุ่มๆเห็นตาโพลงโดนเยเพิงสับสยับก็หัวเราะกันเกลียวกราว <laughs> เป็นไงล่ะลุงผีไม่กลัวดันมากลัวป้าไปได้ มึงไม่เห็นเหรอไอ้ห่าก็บอกทองเหลืองตำหมากนั่นนะเป่งเดียวไม่ชักก็งงเป็นไก่ถูกตีเชียวเว้ย แต่ผีมันขว้างได้เสมอไรล่ะหรือมึงอยากลองก็เอาโอ้ ข้าไม่เกี่ยวนะลุง อาชีพของตาโพลงนอกจากทำไร่ทำนาตามประสาทั่วไปแล้วเวลาว่างแกมักทำตัวเป็นพรานเบ็ดล่อไอช่อนไอโดตามริมกระโดงบ้างในหนองบ้างเป็นประจำ ฝีมือล่อของแกไม่มีใครสู้ หนุ่มๆมักจะไปขอเรียนวิชาล่อปลากับแกคนแล้วคนเล่า อาจารย์โพลงก็จะสาธยายภาคทฤษฎีว่า ก่อนมึงจะล่อมึงก็ต้องดูภูมิลำเนาก่อนสิวะว่าพื้นที่ยังไงไอช่อนไอโดมันชอบอยู่แล้วมึงก็หย่อนเบ็ดลงไปลักษณะการหย่อนเบ็ดก็ไม่ใช่ว่าหย่อนพรวดพราดจนปลาตื่นนะเว้ยต้องหย่อนให้เหมือนหนึ่งว่าเหยื่อที่มึงล่อเนี่ยมันเป็นตัวแมลงหรืออะไรบินตกน้ำเข้าใจไหมล่ะ แล้ว ที่ยังไงล่ะลุงที่มันเป็นภูมิลำเนาสำหรับไอ้ชะโดกับไอ้ช่อนน่ะ กูก็บอกไม่ถูกเว้ย วันหลังมึงไปกับกูสังเกตเอา ลูกศิษย์ตาโพลงเมื่อฝึกเข้ากับตาโพลงบ่อยๆไม่เท่าไหร่ก็มีฝีมือจริงๆเพราะรู้ว่าทำเลปลาไม่ใช่หย่อนสุ่มสี่สุ่มห้าส่งเดชไป ฝีมือตาโพลงถ้าลองแกบอกเบ็ดแล้วก็จะดึกดื่นเที่ยงคืนไม่มีพลาด และถ้าเป็นช่วงบ่ายตาโพลงเองก็จะสั่งเยเพิง เพิงเว้ยตำน้ำพริกคอยท่าไว้ได้เลย และทุกครั้งที่สั่งตาโพลงก็ไม่เคยทำให้ยายเพิงผิดหวัง มีอยู่วันหนึ่งฝนตกพรำๆค่อนข้างดึกแล้วตาโพลงเองคว้าเบ็ดคว้าตะข้อง แกนอนก่อนเถอะ แกจะไปไหนมืดค่ำฝนตกฟ้าร้อง อย่างนี้นะสิมันเด็ดนักพักเดียวก็ขึงตะคร่อง อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักหวาดกลัวบ้างเลย กลัวอะไรวะยายเดินซะจนทางจะเป็นลุ่มจะเป็นคลองอยู่แล้วแถวนี้มันก็บ้านเราใครจะมาทำอะไร ข้าไม่ได้หมายถึงคนหรอก อ๋อแกหมายถึงงูเงี้ยวเขี้ยวขอใช่ไหมล่ะ แกไม่ต้องห่วงข้าหรอกข้าสักเคาะงอไว้ที่น่องแล้ว ไอ้เห่าเห็นก็วิ่งจูดซะอีกเคาะงอกันงูนะเว้ยตั้งแต่เกิดงูไม่เคยกัด ข้าไม่ได้พูดถึงงู ก็แล้วอะไรล่ะ จะมีอะไรซะอีกล่ะผียังไงล่ะ โอ้โหเอาอีกแล้วนะยายเพิงแกก็พลอยบ้าไปกับพวกไอ้ขี้ขลาดตาขาว ผีสางที่ไหนกันถามจริงเถอะตั้งแต่เกิดมาแกเคยถูกผีหลอกไหมล่ะ ไม่เคยก็จริงแหละแต่แกก็ไม่ได้ยินเขาเล่ากันเด้อฮะน่ากลัวออก ก็ไม่เคยแล้วผีที่ไหนจะมาหลอกว่ายาย ก็ผีบ้าดากไหลที่มันมาผูกคอตายอยู่ที่ต้นไทรอยู่ที่ศาลาไงแกจำไม่ได้เหรอไอ้เอิบไอ้อวมตายเพราะใครล่ะ แล้วพวกชาวหาบน่ะวิ่งหนีกันจนกระบุงกระต่าหกล้มขเมนก้นควิดลือกันไปถึงบางม่วงหมู่โน่นหูแกแตกเหรอ ตาโพลงเองยังหัวเราะ ขอบใจยายแกไม่ต้องห่วงค่ะหรอกผีสางค่ะไม่เคยกลัว ตามใจเถอะอย่ากลับให้มันดึกนักก็แล้วกัน ถึงจะเช้าจะเย็นยังไงแกก็ด่าแต่ยายเพิงเองแกก็อดเป็นห่วงผัวไม่ได้แต่โพลงก็หัวเราะ ขอบใจยายแกไม่ต้องห่วงหรอกไม่มีอะไรหรอกน่า ตาโพลงอัดยาใบตองมวนใหญ่พ่นควันปุ๋ยปุ๋ยเดินฝ่าสายฝนที่ฝนตกพรำๆผ่านศาลาขาวหรือศาลาผีสิง เดินผ่านต้นไทรใหญ่ที่ห้อยรากย้อยระยะที่แม่หนูกระดังงาผูกคอตายแกมองดูก็ไม่เห็นมีอะไร นอกจากเสียงเปาะแปะของน้ำฝนที่หยดลงหลังคาและรากไทรย้อยที่ถูกลมพัดปลิวไปมาเหมือนหนวดตะแปะเท่านั้น ตะโพลงเองก็พึมพำเบาๆว่ามันบ้าพร้อมกับหัวเราะ เมื่อนึกถึงคำของพวกขี้ขลาดตาขาวหัวหดก้นขวิด ตะโพลงย่องไปที่ลำประโดงล่อนู่นล่อนี่พักใหญ่ก็ได้ไอช่อนมาตั้งครึ่งตะข้องแต่ละตัวมีแต่ตัวอ้วนๆ ห่อหมกกับใบยอนี่อร่อยวิเศษนัก แกพูดไปน้ำลายแกก็ไหลไป เมื่อเห็นว่าตึงบ่าแล้วทั้งฝนก็ชักจะหนาเม็ดฟ้าทะมึนมืดฟ้าแลบแปลบปลาบ โอ้ยไม่ได้การละกลับบ้านดีกว่าป่านนี้ยายคงคอยแล้ว พอเดินมาใกล้ศาลาฝนก็ลงเม็ดหนาฟ้าก็ยิ่งแลบมากขึ้นพร้อมกับเสียงฟ้าร้องครืนครานและบางครั้งก็เปรี้ยงปร้างเล่นเอาตาโพลงเองไม่กล้ากลับบ้านเพราะว่าฟ้าแถวนั้นแรง พักบนศาลาก่อนก็แล้วกัน แล้วตาโพลงก็หลบขึ้นไปนั่งบนศาลารอให้ฝนฟ้าซาสักครู่หนึ่ง บนศาลานี้มืดมากซ้ำกระดานที่ปูพื้นก็ถูกไอ้พวกขี้ยางัดเอาไปแลกฝิ่นดูดสลายแผ่นตาโพลงเองจึงค่อยๆระวังตัวไม่ให้ตกร่องแข้งขาหัก พอนั่งได้เรียบร้อยก็เงี่ยนยาขึ้นมาติดหมัด แกหยิบกระป๋องบุหรี่แกแรตที่พกตุงอยู่ที่เอวขึ้นมาเปิดฝาเอาใบตองมวนจนได้ที่แล้วก็หยิบหินเหล็กไฟออกมาตีเสียงดังแชกแชก สองสามทีประกายไฟก็กระเด็นติดชุดที่แกเป่าแล้วก็เอาบุหรี่เจาะเข้าดูดเต็มปอด อัดเข้าไปสองสามทีแล้วก็พ่นควันปุ๋ยอย่างสบายอารมณ์ ในขณะที่ตะโพลงกำลังเพลิดเพลินกับบุหรี่และก็มองดูอะไรต่อมีอะไร โดยไม่มีความหมายอยู่นั่นเองแกถึงกับสะดุ้ง เมื่ออยู่ๆมีมือมาสะกิดแล้วพูดเหมือนคนเป็นหวัดแบบพูดไม่ชัดว่า พี่อีท พี่อีท หอบุหรี่หน่อย แต่โพลงเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าบนศาลานั้นนอกจากแกแล้วยังมีคนหลบฝนอยู่อีกคนหนึ่งครั้งแรกแกก็ไม่รู้สึกกลัวอะไรเพราะถ้าตัวต่อตัวแล้วก็แกก็แก่เถอะยังพอสู้ไหว จะหนุ่มจะแก่แกก็สู้ได้อย่างสบาย แต่โพลงยื่นใบตองตรงหน้าบุรุษผู้มาขอต่อในยามวิกาลพลางก็เพ่งสายตาอยากจะดูหน้าไอ้หมอนั่นว่าเป็นใครไปยังไงมายังไง ไอ้หมอนั่นเมื่อได้บุหรี่ตาโพลงก็เอาบุหรี่มาต่อดูดเอาดูดเอาจนบุหรี่ติดดีแล้วก็ดูดวาบใหญ่จนไฟบุหรี่แดงโร่ ตาโพลงจ้องมองดูหน้าอยู่แล้วพอเห็นหน้าเจ้าหมอนั่นสูบบุหรี่แดงโร่ ตาโพลงเองถึงกับสะดุ้งโหยงเป็นคำรบสอง แกร้องได้คำเดียวว่าผีแล้วก็กระโจนลงจากศาลาขาววิ่งอย่างไม่คิดชีวิตทิ้งตะข้องและเบ็ดเอาไว้บนศาลา ไอ้ย้อยได้ข่าวก็มาเยี่ยมตาโพลงแต่เช้ามืด ตาโพลงยังนอนเป็นไข้ครางฮือฮือ อ่ะเป็นยังไงล่ะลุงโอ้ยกูเชื่อมึงแล้วไอ้ย้อยเอ้ยกูโดนผีตากลวงโบเล่นงานเข้าเอาที่ศาลาขาวเมื่อคืนโอ้ยพูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลยมันน่ากลัวอะไรอย่างนั้นวะกูเกิดมาจากห้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะเคยเห็นผีเมื่อแก่จะเข้าโลงนี่แหละ เข็ดแล้วกูไม่ไปแล้วศาลาขาวเนี่ย ไอ้ย้อยหัวเราะแล้วก็ทำหน้าเป็นหัวเราะอะไรวะเฮ้อหัวเราะยอกูเลย แต่โพลงถอนฉุน ผีจริงๆเหรอลุงก็ไหนลุงว่าไม่มีผียังไงล่ะ กูไม่เคยเจอนี่ว่าคราวนี้เห็นกับลูกกับตาเลยพับผ่าสิ ใครบอกลุงล่ะว่าไอ้ผีที่ลุงเจอน่ะเป็นผี ก็กูเห็นนี่นะผีแน่ๆเลย ไอ้ย้อยเองหัวเราะเสียงงอหงาย มึงขำอะไรวะไอ้นี่ประเดี๋ยวพอเตะตกบ้านเลย ก็ทำไมจะไม่ขำล่ะ ก็ไอ้ที่ลุงเห็นน่ะมันผีซะที่ไหนเล่า แต่โพลงทำหน้าตื่น ฮะ ไม่ใช่ผีแล้วมันอะไรล่ะ ลุง ลุงจำไอ้เป๋ท้ายวัดไม่ได้เหรอ ไอ้เป๋ท้ายวัด ฮะ ทำไมจมูกกับปากมันกลวงโบเหมือนผีอย่างนั้นล่ะ ก็ทำไมจะไม่กลวงเล่าลุง ไอ้นี่มันไปเที่ยวบางกอก ไปล่ออีพวกสำเพ็งโคมเขียวมา โรคจะโบ้ห่วงมัน กินจมูกหมด เห็นแต่ลิ้นไก่นะสิ <laughs> อนิจจังอนิจจา โอ้โพลงเอ๋ย นี่กูจะเอาหน้าไปไว้ไหน ไอ้ย้อยกับเยเพิง นั่งหัวเราะกันจนกระท่อมสั่น แต่ตาโพลงไม่หัวเราะด้วย ก็ชักผ้าคลุมหัว ทั้งๆที่ร้อนตับจะแตก สะอื้นอยู่ในอกฮักฮักจนแทบจะเอาปิ๊บคลุมหัวเดิน